SNAPMAN ใช้งานได้ อ่ามาดูนะครับ ตั้งมิเตอร์สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับต่อโหลดเรียบร้อยต่อมิเตอร์เข้าไปนะครับอย่าลืมต่อโหลดนะครับก่อนวัดถ้าไม่เช่นนั้นแล้วไฟมันจะสูงมาก สูงสูงแบบว่า เออ เวอร์วังอลังการนะครับ หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ตรงหนึ่งร้อยสิบนะครับวัดได้หนึ่งร้อยโวลต์นะครับนะ นี่ร้อยเลยเนี่ย อ่าหนึ่งร้อยนะครับนะ อ่าตรงหนึ่งร้อยสิบนี่ได้หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยสิบนี่ได้หนึ่งร้อยนะครับได้หนึ่งร้อยโวลต์บันทึกไว้บันทึกไว้ อ่าตรงสองร้อยยี่สิบนี่แหละครับอ่าได้เท่าไหร่นะครับ ได้ร้อยสิบนะครับ ได้ร้อยสิบนะน่าอยู่ประมาณร้อยสิบนะครับเพิ่มขึ้นมาสิบโวลต์ ตรงสองร้อยยี่สิบได้ร้อยสิบ อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับอ่านะครับนะทีนี้ สลับสายมิเตอร์เอาวัดอีกครั้งนะครับดูซีกบวกซีกลบของเขานะครับ อ่าตรงร้อยสิบได้เท่าไหร่นะครับ ร้อยโวลต์นะครับได้ร้อยโวลต์ สองร้อยยี่สิบ ได้เท่ากันนะครับอ่ะ ก่อนเปลี่ยนทรานซิสเตอร์นะครับ ร้อยร้อยสิบนี่ได้ร้อยโวลต์นะครับสองร้อยยี่สิบได้ร้อยสิบโวลต์นะครับนะ ทีนี้ก็มาพิจารณาการทำงานนะครับเพื่อนๆเครื่องนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้ทำการเพิ่มทรานซิสเตอร์นะครับ จากสองตัวนะครับ ตัวเดิมเขานะ เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ สองตัวก็เป็นสี่ตัวนะครับด้านข้างในนะครับนะเป็นทรานซิสเตอร์ตัวดำนะครับนะ ซึ่งผมนี่แหละครับเป็นคนเพิ่ม สายไฟก็เป็นเส้นใหญ่นะเพื่อนนะ ก็ได้ทำตามกรรมวิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟไม่แรงก็มีโอกาสที่หากทรานซิสเตอร์มันน้อยกระแสมันน้อยไฟที่ออกมาพอมาเจอโหลดไฟมันก็ตก แต่นี่ได้ทำการเพิ่มทรานซิสเตอร์ขึ้นเป็นสี่ตัวแล้วนะครับ ไฟมันก็ไม่ตกแล้ว แต่หากว่าอยากจะให้เพิ่มความแรงก็มีอยู่ทางหนึ่งนะครับ เพิ่มลวดครับ เพิ่มลวดไฟออกครับ คือพันหม้อแปลงเพิ่มจำนวนรอบนะครับเพื่อนๆ เพื่อนบางคนใช้วิธีการเปลี่ยนการไบอัส การเปลี่ยนความถี่ ก็ได้นะครับเปลี่ยน อาร์ สองตัวนี่ครับสามสิบเก้าโอห์มกับหกสิบแปดโอห์มเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ง่ายกว่าการที่จะรื้อหม้อแปลงออกมาพันเพิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ไฟมันเพิ่มขึ้นได้ นะครับ มันก็จะส่งผลให้ความถี่มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นการเพิ่มความแรงได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมจะทำให้งานง่ายกลายเป็นงานยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งโดยการเพิ่มหม้อแปลงนะครับ ลวดในหม้อแปลงนะครับ เนื่องจากว่ามันยังเหลืออยู่นะครับเนี่ย ผมก็จะเพิ่มลวดเข้าไปอีก พันลวดเพิ่มครับเพื่อน แกะออกมาและพันลวดเพิ่มครับเพื่อน เห็นไหมครับ แกนมันยังเหลืออยู่ สามารถที่จะพันลวดเข้าไปได้นะเพื่อนนะ ไฟที่มันออกมามีสามเส้นนี่ดำเหลืองน้ำเงินเนี่ยครับ ดำกับน้ำเงินนี่ร้อยสิบดำกับเหลืองนี่สองร้อยยี่สิบตามที่เขาสกรีนบอกเดี๋ยวผมไปพันเพิ่มหน่อยนึง แต่ว่าการพันเพิ่มเนี่ยก็ต้องแกะหม้อแปลงออก แล้วก็ลวดไปพันเพิ่มนะ ลองดูครับ โอ้โห ตัวนี้แกะออกมานะครับ เพื่อนๆ แกะ อี ไอ ออกนะ ดูลวดเขาหน่อยนะครับ ลวดนะครับ มันมีไหมล่ะผมในลวดเบอร์นี้นะมันมีไหมล่ะ พอดีมีลวด ที่ใกล้เคียงนะครับ ถึงผมจะใหญ่กว่านิดนึง นิดเดียว ก็ถือว่า เอ่อ มันเพิ่มขึ้นไปเบอร์เดียวเองนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็พันเพิ่มได้เลยนะครับ ก็พันเพิ่มจากไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยครับ เอ่อ นี่เนาะ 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 นะครับ พันเพิ่มไป เพื่อนครับ ได้ทำการเอาลวดออกมานะครับ เอาออกจุดนี้นะครับ จากหนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเขาพันกี่รอบนะครับเพื่อนๆ เป็นห้าสิบรอบนะครับเพื่อน ห้าสิบรอบ เพื่อนๆครับ ผมพันลวดเข้าไปอีกสองร้อยรอบนะเพื่อนนะ นะครับ สองร้อยรอบ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกสองร้อยรอบนะครับ คิดว่าไฟน่าจะเพิ่มขึ้น นะครับ จากแต่เดิมสูงสุดได้หนึ่งร้อยสิบนะครับ นี่ผมเพิ่มเข้าไปสองร้อยรอบครับเพื่อน เพื่อนครับ การยึดสายพวกนี้ ตัวเดิมเขาใช้วิธีการเจาะกระดาษนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เก่งกาจถึงขั้นว่าจะมาเจาะกระดาษได้แบบเขานะก็ห่อเอานะครับ ใช้ปอกสายนะครับ ปอกสายห่อเอานะครับ ปอกสายพวกนี้มันมีขายที่ร้านไดนาโมนะนี่อย่างเงี้ย ทนความร้อนด้วยเนี่ยครับ ห่อห่อเอาจะได้ไม่ช็อตเวลาประกอบเข้าไปจะได้ไม่ต้องพะวงนะ ปอกสายเนี่ย เขาพาผมเรียกว่าปอกสายนะไอเนี่ยนะครับ ไม่รู้ชื่อเขาอะไรแต่ผมไปซื้อทีไรเขาก็เรียกปอกสาย แล้วผมก็บอกปอกสายก็ได้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ย นะครับนะเอาทีนี้ก็นี่แหละครับ จุดต่ออะไรต่างๆนี่ก็กันช็อตกันช็อตครับ ดำเนินการนะเดี๋ยวผมประกอบเข้าไปครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับประกอบเข้าไปเลยนะครับทั้ง อี ไอ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ลองเครื่องนะครับเพื่อนตรงหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเป็นขดลวดของสองร้อยยี่สิบเดิมนะครับนะ เดิม นะครับแล้วทีนี้ไอ้ตรงสองร้อยยี่สิบนี่ก็คือพันเพิ่มจากตัวเดิมไปอีกสองร้อยรอบนะครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์มาวัดดูครับจะเพิ่มไหมไฟมันเนี่ย ตรงหนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบเดิมตัวนี้จะได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ นะครับนะหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยรอบนะครับ เพิ่มสองร้อยรอบก็ไม่เท่าไหร่นะพูดถึง นะครับสองร้อยรอบนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็เพิ่มขึ้น ไม่เยอะนะ พันเพิ่มไปสองร้อยรอบไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับแต่ก็เพิ่มอยู่นะ นะครับ ก็น่าจะแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าถอดโหลดนิ้ว มันมันจะสูงเวอร์วังอลังการนะบางที นะครับบางทีมันอาจจะทำให้มิเตอร์พังเอาลองดูนะครับลองสั้นๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือไม่มีโหลด ได้สองร้อยห้าสิบเลยนะครับนะ เห็นไหมครับ ตรงร้อยสิบนะครับไม่มีโหลดนะครับไม่มีโหลด เห็นไหมครับได้ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบนะครับ นะครับ ถ้ามีโหลดแล้วมันก็ แรงดันไฟมันก็ตกลงนะครับมันมีโหลดถ้า on load นะครับ ก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับพันเพิ่มไปอีกสองร้อยรอบนะครับ เพิ่มลวดก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนนะ ก็อย่างนี้เลยนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ในการเพิ่มความแรงนะครับเพิ่มลวดนะครับโดยที่ความถี่ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ ก็ใช้งานได้ที่ความถี่เดิมใช้ทักษะเดิมนะครับแต่เพิ่มความแรงขึ้นมานิดหน่อยนะครับใช้งานจริงๆนะครับ ก็อาจไฟอาจจะไม่ได้ตกลงถึงขนาดนี้นะเพราะว่าจุ่มลงน้ำนะครับน้ำอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับนี่ ถ้าจุ่มลงโคลนตมก็อาจจะหนักกว่านี้นะครับเสียงก็จะต่างไปนั่นแหละนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้ เพิ่มได้หลายวิธีนั้นเพื่อนวิธีนี้คือการเพิ่มลวดนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าหากไม่จุใจอีกเดี๋ยวจะเพิ่มสายนะครับไม่ทำในครั้งเดียวนะครับมันจะไม่มีก๊อกสอง เอาไว้ทำก๊อกสองก๊อกสามไปนะครับ <laughs> แค่ไหล หากมันยังไม่เข้าท่าอยู่ก็เพิ่มรีเลย์เข้าไปนะครับใช้สวิตช์นี่ก็เพิ่มรีเลย์เข้าไปข้างในนี้ พื้นที่มันก็ยังพอมีให้ใส่รีเลย์เข้าไปได้อยู่นะครับ นะครับ มันก็เพิ่มไฟขึ้นอยู่นะ เห็นไหมครับ มันก็เพิ่มไฟขึ้นอยู่ นะ มันจะไม่เพิ่มได้ไง พันลวดเพิ่มตั้งสองร้อยรอบนุ่น ลวดเบอร์ยี่สิบเจ็ดเนี่ย สองร้อยรอบเนี่ยพันไป นะครับ ไฟไม่เพิ่มก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะครับ นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็พบกันในคลิปหน้านะครับเพื่อน นี่ก็คือการเพิ่มไฟอย่างง่ายนะครับ ไม่ได้ไปยุ่งกับวงจรนะครับ ยุ่งกับหม้อแปลงอย่างเดียวเลยนะครับนะ พบกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ